ครอบคลุมงาน เจ็ด ส่วนใหญ่ ๆ ดังนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ดูแลเรื่องของการบริหารด้านธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการแข่งขัน หรือการจัดหา partner การควบคุมภายในขององค์กร ในส่วนที่ สอง เราดูเรื่องของการพัฒนาสินค้าหรือบริการ ยกตัวอย่างเช่น Product Development หรือ Service Development เรื่องโลโก้ Packaging หรือแม้แต่การติดต่อประสานงานโรงงาน ซึ่งตรงนี้รวมถึงการทำ brand Identity ด้วย ส่วนที่ สาม บริหารจัดการเรื่องการตลาดออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Digital Marketing เรื่องทำ ad โซเชียลมีเดีย อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ นานา ซึ่งในส่วนนี้รวมถึงออฟไลน์ด้วยเช่นกัน ที่ สี่ ดูเรื่องของคอนเทนต์ล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมงานคอนเทนต์ คิดวิเคราะห์วางแผนคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ กราฟิก วิดีโอ ไลฟ์ รูปแบบต่างๆ หมวดที่ ห้า นะครับ เรื่องของ Channel ช่องทางการขาย ไม่ว่าจะเป็น e-commerce platform ระบบแฟรนไชส์ระบบตัวแทน e-marketplace ส่งออก Modern Trade หรือแม้แต่จะทำทีมเซลล์เป็นของตัวเอง หรือ Contact Center เป็นของตัวเอง หมวดที่ หก บริหารจัดการด้าน Fulfillment ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Contact Center ตอบแชท รับออเดอร์ส่งของ หรือ Fulfillment ก็ครอบคลุมในส่วนนี้ หมวดที่ เจ็ด คือเรื่องของการทำ Personal Branding ซี อี โอ ก็จะดูแล เจ็ด หมวดหมู่นี้ได้อย่างมืออาชีพ ไม่ใช่เป็นคนคนเดียวทำ เราทำงานเป็นทีมครับ